สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Chawee Downham อีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีแสตมป์เก่าสวยๆมาให้ชมกันนะคะ เป็นแสตมป์เก่านะคะ แสตมป์ที่ใช้แล้วแล้วก็มีตราประทับของจังหวัดต่างๆค่ะ ซึ่งแสตมป์บางดวงนี้ก็คงจะหาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแสตมป์ที่เก่ามากค่ะ เชิญชมแสตมป์สวยๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็มีตราประทับของอำเภอบ้านไผ่ด้วยค่ะ สำหรับแสตมป์เซตนี้เด็กสมัยใหม่นี่คงจะไม่รู้กันแล้วล่ะค่ะว่านี่คืออะไร แสตมป์ชุดที่มองเห็นอยู่นี้เป็นแสตมป์ชุดงานฉลองราชสมบัติ กาญจนาภิเษกครบ 50 ปี ชุดที่ 2 ปีพ.ศ. 2539 ซึ่งแสตมป์ทั้งหมดในชุดนี้มีอยู่ 5 ดวงด้วยกันนะคะ เป็นราคาดวงละ 3 บาทค่ะ ส่วนแสตมป์ชุดที่มองเห็นอยู่นี้ก็เป็นแสตมป์ชุดงานฉลองราชสมบัติ ครบ 50 ปี กาญจนาภิเษก ปีพ.ศ. 2539 ชุดนี้จะเป็นชุดที่ 4 นะคะ ตราประทับที่สวยงามค่ะ อันนี้ก็ที่เห็นก็เป็นอ่อนนุชนะคะ มีชุมแพด้วย และนี่ก็เป็นพระพลาชัยค่ะ แล้วก็มีอุดรธานีด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมช่อง Chawee Downham มาตลอด เรายังมีของเก่าของสะสมทั้งแสตมป์ไทยแสตมป์ต่างประเทศ แล้วก็มี Cigarette card นะคะ คือการ์ดยาสูบค่ะ เราจะเอามาให้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ